ครั้งนะครับ กับ Patong Fight Night ครับประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมนะครับคู่แรกเปิดหัวด้วยการชิงแชมป์มวยไทยหญิง Patong Fight Night ครับ PLOYCHOMPOO วียูผ้าใบกับเพชรอนันตยาแกงการูมวยไทยครับเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ทั้งคู่นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับเท่ากันเลยนะครับอายุสิบห้าต่ออายุสิบหกนะครับยี่สิบห้าไฟต์ชนะสิบเก้าแพ้หกในขณะที่เพชรอนันตยานั้นสิบแปดไฟต์ครับชนะสิบสามแพ้สี่เสมอหนึ่งครับ ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ปาดหัวตัวเท่าแล้วครับ น่าจับตาดูครับเป็นคู่แรกของรายการ Patong Fight Night ถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับภายใต้การสนับสนุนของ ท่านพันโท ท่านพลโทกิติสมสนั่นนะครับ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ ขอขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์กับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูนะครับปลัดจังหวัดภูเก็ตครับ แล้วก็ท่านนายกวรรณยุทธสุทธิกุลกับนายกเทศมนตรีเมืองกะทูพร้อมทั้งท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรระนะครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตครับ สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดรชัยนันท์สุทธิกุลนะครับ เรามีมวยด้วยกันสี่วัน วันจันทร์ศึก พี เค วัน Monday Night นะครับโดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตและวันนี้พลวิชัยดิษฐ์ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงานครับพฤหัสบดีครับ Patong Fight Night โดยหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่องหน้าถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ แล้วต่อด้วยช่อง YouTube singpatong Official ปิดท้ายที่วันเสาร์นะครับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทู้พร้อมทีมงาน ซึ่ง อนาคตนะครับใกล้ๆนี้ก็คือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับ ทางสนามมวยป่าตองจะเปิด ตัวรายการป่าตองคอมแบท เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing นะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นัด ปฐมฤกษ์นะครับณสนามมวยป่าตองบนถนนสายน้ำเย็นอำเภอกระทู้ของภูเก็ตนะครับเราเพิ่มมาอีกหนึ่งวัน ชมการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Patong Combat เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube singpatong Official นะครับคู่มวยในรายการวันนี้วันนั้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมคู่เอกนั้นเป็นซาซ่าสวารีนะครับจะเจอกับฟาริดาไทเกอร์มวยไทยพร้อมทั้งร็อกกี้แกงการูมวยไทยนะครับจะเจอกับติมอร์ ไทเกอร์มวยไทย แล้วก็เพชรพิมลพัฒน์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุราษฎร์นะครับจะเจอกับเวนดี้ บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ นักชกจากนิวซีแลนด์พร้อมทั้งฟิลิเป้เจอกับอาซานอฟ ไทเกอร์มวยไทยนะครับ ฟิลิเป้บางเทามวยไทย เอ็ม เอ็ม เอ จะเจอกับอาซานอฟไทเกอร์มวยไทยโอ้โหต้องบอกว่าคู่มวยนั้นอัดแน่นนะครับนัด เปิดหัวปฐมฤกษ์ ศึกป่าตองคอมแบท เอ็ม เอ็ม เอ kickboxing ครับ
ต้อง ไม่อยู่กับที่นะครับโปรโมเตอร์หนุ่มน้ำหาดใหญ่นี่ ตอนนี้อัปเกรดไปเรื่อยๆครับ เปิดหัวคู่แรกวันนี้ครับ ป่าตองไฟไนท์ ชิงแชมเปี้ยนครับนี่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับมวยหญิง สุราษฎร์ครับเจอกับ นครศรีธรรมราชครับ
คู่นี้มีเข็มขัดแชมป์ป่าตองไฟไนท์เป็นเดิมพันนะครับ หนึ่งร้อยห้าปอนด์ PLOYCHOMPOO กับเพชรอนันตยาเพชรอนันตยานั้นห่างหายเวทีไปสามเดือนกว่าๆนะครับ
ก็สังกัดเดิมก็สอเดชดำรงตอนนี้นี่มาอยู่ในแก๊งการูมวยไทยครับ ตอนนี้แก๊งการูมวยไทยนี่ชุมนุมมวยหญิงแล้วนะ <laughs>
นำทีมโดยดังก้องฟ้าแข่งกระรุมวยไทยครับ สุดยอดมวยหญิงแห่งยุคนะครับ
อืมรูปร่างนี่พอฟัดพอเหวี่ยงเลยครับอ่ะ มาดูสาวจากสุราษฎร์ครับอืมเจอกับนครศรีธรรมราชบ้านใกล้เรือนเคียง จังหวะจะเตะครับแม่ยิ้มเขินเล็กน้อยครับ โดนมอนยันหลัก
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าแล้วครับ อยู่ที่การแก้เกมอยู่ที่เกมการชกครับอยู่ที่การยืนระยะด้วยนะครับ ขวามาขวาไปเอาแล้วครับ โอ้โหคนละดอกคนละทีครับ
สนุกแน่ครับสงครามแข้งเลยครับ ประเภทจังหวะฝีมือด้วยกันครับ
ขยับจะต่อยฮุกซ้ายนะครับเจอถีบ มาแล้วครับจังหวะประสานแข้งขวาต่อขวาครับ
ขยับไปขยับมาครับ แม่พยายามจะเล่นของสูงเลยครับ PLOYCHOMPOO
จังหวะเตะของแกนั้นต้องบอกว่า จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีครับ PLOYCHOMPOO ดึงอ่าเพชรอนันตยาพยายามจะดึงครับ
อ่าลูกนี้บอกว่า lean back lean back ครับ พยายามจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับหมดยกก่อนครับพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมา เอาแล้วครับดึงหลบ
มาชมภาพช้าๆชัดๆครับ อ่านี่ครับจังหวะประสานแข้งเจอถีบเลยครับจังหวะวางแข้งขวาของเพชรอนันตยา
เอาละครับต้องบอกว่าแฟนมวย ให้การตอบรับ ดีเยี่ยมครับ Patong Fight Night หนุ่มน้อยมหาใจครับ เตรียมจัดรายการใหญ่เลยตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เอ็ม เอ็ม เอ Combat ครับ ยี่สิบเก้า ธันวาคม เอาละครับมาดูยกที่สองครับ พยายามจะ แข้งขวาเจอหมัดคืนวงในอือหือโอ้โหแกขวางดีเหลือเกินครับ PLOYCHOMPOO
พยายามจะโหนตัวขึ้นไปตีแล้วครับ PLOYCHOMPOO เอาละครับอยู่ที่เพชรอนันตยาแล้วครับว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับ อายุสิบห้ากับอายุสิบหกครับ นี่ครับทิ้งด้วยหมัดและเติมด้วยแข้งครับเพชรอนันตยา PLOYCHOMPOO เริ่มที่จะมั่นอกมั่นใจแล้วเดินเข้าหา เน้นที่แข้งขวาแล้วครับ
อืม ต้องบอกว่าอาวุธนี่ใกล้เคียงกันเลยครับอ่า อืมนี่พยายามจะโยกพยายามจะขยับสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับเจอหมัดขวาแล้วก็วงในครับอืม แม่ PLOYCHOMPOO วันนี้นี่มาแกล้งเลยครับ
แลกกันสนุกเลยครับ พยายามที่จะเปิดเกมเข้าหาครับ PLOYCHOMPOO จังหวะวางแข้งขวาเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด โยกเข้าหาแล้วครับ PLOYCHOMPOO ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วครับเพชรอนันตยา
อืม หน้าเหงนหน้าหงายไปเหมือนกันครับ PLOYCHOMPOO อ้าว คู่นี้ แข้งขวาครับเอาโหผลัดกันได้ผลัดกันโดนแหละครับ ของมันโดนกันได้ ขยับทีบเจอแข้งขวาวงใน โอ้ย มา ต้องบอกว่าทำได้ดีแล้วกันครับ PLOYCHOMPOO ค่อยๆขยับเดินครับนี่ครับแข้งขวาครับแล้วก็หมัดขวาอือหือ มา โอ้มาแกร่งเลยครับต้องบอกมาแกร่งเลยครับ หมดยกก่อนครับพักก่อนครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับพยายามจะถีบครับอีกคนก็พยายามจะออกแข้งวางแข้ง และแข้งขวาของ PLOYCHOMPOO ครับตามด้วยหมัดขวา วงในนี่มีเด้งตีเลยครับ โอ้โหครับแหมมั่นใจเหลือเกินครับ PLOYCHOMPOO กล้าเหลือเกินครับ
บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับสุราษฎร์กับนครศรีธรรมราช นี่คือบรรยากาศสดๆของสนามมวยป่าตองครับ ฝากย้ำกันอีกครั้งนะครับกับชาวจังหวัดพัทลุง
อืม
นะครับในงานเลี้ยงเมืองลุงสังสรรค์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ที่โรงแรมรอยัลภูเก็ตนะครับ งานนี้เริ่มตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพบกับศิลปินดังวงพัทลุงและก็น้องเตยวีรยานะครับโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ในฐานะที่เป็นคนพัทลุงนั้นฝากประชาสัมพันธ์มา
ครับ อ่าก็ฝากประชาสัมพันธ์มาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
<laughs>
<laughs> เสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ว่ากันต่อยกที่สามครับมาดูเกมมาชมเกมครับว่าการแก้ไขสถานการณ์เป็นอย่างไรนี่คือ แม่ไม้มวยไทยครับโอ้โห ล็อกในพยายามจะเด้งด้วยเข่าครับ อือหือ
เชียร์กันสนุกเลยครับต้องบอกว่าเชียร์นี่เชียร์กันสนุกเลย
บ้านไกลเรือนเคียงครับฝ่ายแดงนั้นมาจากสุราษฎร์ธานีฝ่ายน้ำเงินนั้นนครศรีธรรมราช ถ้าขึ้นกรุงเทพนี่ต้องผ่านนครก่อน
อ่าใช่อือหือ
โอ้โหดูครับ จังหวะหลุดจังหวะหลวมนี่แกมีลูกถีบนะครับ PLOYCHOMPOO ขวามาขวาไป
อ่าเดี๋ยวบอกว่าเดินทางมาถึงชั่วโมงนี้นี่ดูว่า PLOYCHOMPOO ครับอือ ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเลยครับ อ่า
โอ้กดแขนอยู่แล้วครับ อือหือ เดี๋ยวถึงหมัดหนึ่งสองเจอ เอาแล้วครับล็อกในโอ้โห PLOYCHOMPOO แก ล็อกในแล้วเสียบด้วยเข่าขวาเลยครับ เออ
มาแกร่งเลยครับนอกได้ในดีเลยครับ สาวสุราษฎร์ อ่าอ่า เพชรอนันตยาครับหายไปประมาณสามเดือน
อืม
อืมว่ายังไงครับนี่ครับมีหมัดนะ
พลอยชมพู โอ้โหพยายามเร่งเกมแล้วครับ แต่ PLOYCHOMPOO แกไม่ยอมเหมือนกันครับ อ่าพลอยกับเพชรแหละครับ ฝ่ายน้ำเงินนั้นเพชร ฝ่ายแดงนั้นพลอย
อืม
ดูว่าใครจะมีราคาสูงกว่ากัน
ต้องบอกว่าของมีค่าทั้งนั้นครับ
<laughs>
ได้หมดครับเพชรหรือพลอย <laughs> อ่า
โอ้ย จังหวะวางแข้งขวาครับแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายนี่ครับวงในขวางหน้าอยู่เลยครับพลอยชมพูหมดยกครับ มาดูภาพช้าๆนะครับหลวมไปเจอแข้งขวาพยายามจะเติมด้วยขวาครับแล้วขวาสวน นี่ครับโอ้โหแกเลือกเตะดีได้ดีครับจังหวะของพลอยชมพูและมีลูกทีบ นี่ครับวงในนั้นมีปักศอกแล้วล็อกในแล้วโหนตัวมาตีเลยครับพลอยชมพู นี่ครับโอ้โหเด้งด้วยเข่าซ้ายครับ
เอาละครับมาดูกันที่อันสี่ครับทุกอย่างมันยังเป็นไปได้ครับ
ยังเหลือเวลาอีกสองยกครับ
อืม ใช่ครับทุกอย่างยังเป็นไปได้
เกมยังไม่ปิดเสียทีเดียวเลยครับ ต้องดับเครื่องชนแล้วครับเพชรอนันตยาเบียดเข้ามาล็อกในแต่โอ้โหดูครับพลอยชมพูแกอาศัยลูกฉลาดครับเอฟ
อืม พลอยชมพูครับอ่าตอนนี้ต้องบอกว่า ผ่านมาถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ามาดีเหลือเกินครับ
ขยับถีบซ้าย พยายามจับเบียดแล้วครับเพชรอนันตยาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ลุยแต่โอ้โหพลอยชมพูแกโต้มาแต่ละดอกแต่ละทีครับเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
เดินต่อครับ ค่อยๆจะสร้างจังหวะให้กับตัวเองครับเจอหมัดหนึ่งสองก็พยายามจะคืนด้วยแข้งครับ
อืมหลวมมานี่เจอแข้งขวาของพลอยชมพูเลยครับ โอ้โห อ่า ต้องบอกว่ายิ่งต่อยยิ่งน่ารักครับ จังหวะวางแข้งขวา พอโดนแล้วแกเอาคืนทันทีครับ
อ่าวงในวงใน อืมอ่าคู่นี้นี่ก็ปกติก็เป็นมวยจังหวะวางแข้งด้วยกันครับ
อืม อยู่ที่จังหวะแล้วครับ เพชรอนันตยาเบียดเข้ามาวางแข้งขวาแล้วพยายามจะสาวมาใส่แต่ดูครับวงใน PLOYCHOMPOO แกกดคออยู่เลยครับ
ดูว่าวันนี้มาดีเหลือเกินครับ PLOYCHOMPOO โอ้โหครับเดินทางมาถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกว่านอกในชัยยาแหละครับอืม
อือหือสุราษฎร์ธานี มาจากสุราษฎร์ธานี แม้ว่าจะไม่ใช่อำเภอชัยยาก็นอกในชัยยาเลยครับ
อ่า บางทีนี่ครับสภาพร่างกายครับหยุดไปหลายเดือนก็มันมีผลเหมือนกันครับ
อืม
อาจจะเร่งไม่ขึ้น
โอ้แล้วที่สำคัญผู้บรรยายนั้นบรรยายไปตามภาพตามสายตานะครับ เดี๋ยวมาแซวว่า บรรยายแต่ทางฝั่งของ PLOYCHOMPOO อีก
<laughs>
มาดูภาพช้าๆนะครับจังหวะวางแข้งขวาเจอแข้งขวาสวนครับ คนละดอกคนละทีเลยครับ มาแล้วครับจังหวะวางแข้งขวาแกมีหมัดขวาสวนแล้วครับ PLOYCHOMPOO เพชรอนันตยาพยายามจะ ดึงพยายามจะสวนแล้วครับ บรรยากาศสดๆในสนามมวยป่าตองในทุกค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับ เราจะเห็นภาพอย่างนี้เป็นประจำครับ ยกสุดท้ายครับ สองนาทีที่เหลือครับเอฟ
หัวใจนะได้ครับ เพชรอนันตยา ร่างกายอาจจะมีปัญหาหน่อยครับ
อ่า โอ้พลอยชมพูแกต้องบอกว่าวันนี้มาละเอียดแล้วครับ ดึงอ่า จังหวะสวยงามครับแล้วล็อกใน จังหวะ ล็อกในนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับเอฟ
อืม อ่าเพชรอนันตยาวันนี้ก็ออกหลวมๆหน่อยครับอืมจังหวะจับจังหวะ ต่อยของแกครับ
โอ้โห ยัดไส้ให้เห็นเลยครับ อือหือ กลัวแฟนมวยจะไม่เห็นครับ พลอยชมพูจังหวะยัดไส้นี่แกใส่เนื้อเนื้อเน้นๆครับแล้วนี่ครับจังหวะหักเหลี่ยมแล้วตี
อืม มาขยับแข้งซ้ายครับแต่วันนี้ครับโอ้โหกันล็อกไว้เลยครับ อืม
อืม อ่ายังไม่ละความพยายามก็พยายามจะถีบขวานะครับ โอ้โหคนละดอกคนละทีครับ น่าจับตานะครับว่าไฟหน้านี่ทางฝั่งของพลอยชมพูนี่จะเจอกับใคร อ่าพลอยสยามได้ไหม
นี่
อ่าเป็นการบ้านของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่แหละครับ
เพราะว่า
อืม
น่าจะสดด้วยกันทั้งคู่ครับ
อ่า โอ้รุ่นนี้มีเยอะนะครับรุ่นนี้มีเยอะ
อ่า
นะครับมวยในเครือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ
ถ้าเป็นพลอยสยามต้องบอกว่าดาร์บี้แมตช์เลยนะ
อ่าสุราษฎร์ธานีเหมือนกัน
อ่า แต่ ไม่แน่ใจว่าเคยเจอกันหรือเปล่าแค่นี้
อ่า โอ้โหยอดเยี่ยมครับ อ่า สาวสุราษฎร์ธานีกับสาวนครศรีธรรมราชครับ ดูกับจังหวะพอขยับจะต่อยหมัดนี่แกถีบไว้เลยครับ อ่าแล้วจังหวะดึงของแกนี่สายตาดีครับ ขยับเลิกถีบครับ อ่าเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยหมัดขวาแล้วครับ
Ladies and gentlemen, after five rounds in action, on the referee ยาศาสตร์คนเรียนโสพลหมานมิและ and วุฒิพัฒน์ชุมขุน give the winner forty-nine and loser forty-seven, the winner by unanimous decision, and the winner and the champion, Red Corner พลอยชมพูมีอยู่ผ้าใบ
นักชกสาวจากสุราษฎร์ธานีครับ คว้าเข็มขัดแชมป์ไปคาดเอว
And congratulations again for Mayor Champion from Surat Thani Province, Thailand PLOYCHOMPOO พี ยู ผ้าใบ.